บัดนี้ตรงกับวันที่ 5 ตรงวันนี้ครั้งที่ 55 ตรงกับวันที่ 3 เดือน 1 พ.ศ. 2569 ข้าพเจ้านายว Wassaphant Kongkapant ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านายว Wassaphant Kongkapant นี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้านายว Wassaphant Kongkapant เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคันถาหาเสยามาติอรโคตาเทวตาเสยถาปินามาภารวาปุระโสสัมมันจิตังวาพาหังปสาเลยะปาสะปิตังวาพาหังสัมมินชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโต ปาตุระหังสุอรโคตาเทวตาภควันตังอภิ วาเทตวาเอกามันตังอัฏฐังสุ เอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมัง ธัมมะสัมมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอรโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตันตาระโขภิกขโว สัมมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามกังสุสาระถีวะเนตานิคะ เหตวาอินทริยานิรักขันติปฏิตาติ อรโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเขตวาคิลังเฉตวาปริคังอินทคิลังโอหัตตมะเมชา เตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนคติอรโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติ อัปปายภูมิป หายามานุสังเทหังเทวากายังปริปุเรสันติติอรโขภควาภิกขุอมันเตสิ เยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวาเทวตาสันนิปติตาอเหสุงไสยถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวาเทวตาสันนิปติตาภวิสันติไสยถาปิไมหังเอตาระหิอติขิสามิภิกขเวเทวากายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวากายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวากายานัง นามามิตังสุ นามานิตังสุนาถาสาธุกังมนัสสิกโรธา หาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุภควาเอตถโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัปปลังภหิตตาสมาหิตาโอโถสีหาวะสันลีนาโลมาหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนะ สาสุทธาวิปสันนมนาวิลาพริโยปัญจสเต ยตวาวเนกปิละวัฏเว Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ tesampāturahu ñāṇaṃ amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimadisaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho อาคูปัญจ สิโขเจวะติมพลูสุริยวชสาเอเตจัญเยจราชาโนขันธภาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลสัตตลาอาคูปยคาสหายติภิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติวนัง เยนาคาราเชสห สาหรันติ ทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขูเวหายาสาเต วนะมัชฌปตาจิตราปนาอิติ เตสะนามัง อภายันตถานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมมากาสิพุทโธ สนะหาหิวาจาหิอุป วะ หะยันตานาคาสุปันนาสรณะมัต ตังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสุสัพมุทังอนุสลาสิตา ภาตโลวาสวัสเสเตอิทธิมันโต ยัสสิโนกาลกัญชามหาวิสมา อสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะมหาราโทนมุจีสหสตัญจะภาริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันนหิตวาภลิงเสนัง ลาหุพัทธมุปาคมุง สัมมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจาเทวาปฐวีจาเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณา เทวาโสโมจะยัสสะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสัพเพ นานาตาวนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวันนะมันโตยัสสิโนโมธมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง เวนภูจะ เทวาสหาลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทามาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวาสโวเสโถสัก โอปาคาวรินโท พระเสเตทัสถากายาสัพเพนานาตาวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตมันนะมันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง อาถาภูสหภูเทวาชระมัคคิสิขาลิวะอลินทกาจโรชาจะอุมาภุพันนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะจุตาจะ อเนชกาสุเรยรุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนอาเสเตทัสถากายาสเพนานาตาวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสา มนุสสุตตมา อิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโน โมทมานะอภิกามุภิกุนังสมิติวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคณะสาสหโอทาตาคายหาปาโมขะอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหาลคชามิสกาจะยัสสิโน Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti.